น้ำได้ไหม
เอ๊ะมาอุ้ยเขามีคนเยอะอยู่
เปิ้ลมีมีเปิ้ลลืมลืมอีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่า
ว่า
เรื่องอะไร
ถ้าคุณปาร์คโดนออกตาแรกอะเป็นเรื่องปกติ
อ๋อเฮ้ยเอาหมดปา
ไม่นะคุณปา
ใช่แล้วก็ปิดไมค์ระหว่างเล่นนะถ้าลืมเดี๋ยวจะบอกให้ถ้าปิดไม่ได้ก็บอกแอดมินนะครับ
ปิดไมค์แล้วผมเด้งพี่
ได้ได้ปิดให้ไม่เป็นไร
ผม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 ปิดไม่ได้ปิดให้หน่อย
เอสโดนทอทำไม
เออเออได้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 ปิดตลอดไปเลยไหม
ฮะ
เอสเอสไอ้เนี่ยเอสมึงโดนทอทำไมเอสไหนสารภาพมาเลย
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินใช่ได้ยิน
ใครโดดท่อ
ใครโดดท่อ
สีขาวสีขาวโดดท่อ
หมดสีขาวหมดสีขาว
สีขาวโดดท่อเหรอ
เอาเลยอย่างนั้นเหรอ
อ่ะผมบอกไว้ก่อนถ้า
สีขาวโดดท่อ
เผื่อผมตายผมเป็นชีพจรนะถ้าใครอ้างโลชีพจรคนนั้นแหละเป็นผมเป็นชีพจร
จริงอ่ะ
เขาเป็น engineer หรือเปล่าเขาโดดท่อ
กูบอกไว้ก่อน
เฮ้ย
บินละ
เปิ้ล
เป็นเป็นเอ้าแต่เขาบอกเขาเป็นชีพจรนะ
ได้
อ้าว
ชีพจร
มั่วพี่พี่เชื่ออะไรมานะผมยังอยู่ยานอยู่
ยอก
เอาเหรอ
เฮ้ยหรือมึงบัฟโลบ่อยน้องบัฟโลบอก
เป็นน้อย
ดูทรงสีขาวไม่น่ารอดแล้วล่ะ
ขอโทษเด้ออามาได้
ใครไปบอกคุณปา
สคริปต์นะสคริปต์นะไอ้เหี้ย
เอาเอสเอาเอสเอสจบ
เอสออกไปก่อนแล้วกัน
เอาไงดีเนาะไม่ได้เป็นนานแล้ว
ถือว่าเป็นการลงโทษ
ใจเลย
ปิดคุณแอปเปิลเยอะแล้ว
จะเอาไงดี
ไอ้ยังไม่ประเดิมพันพี่ไม่ไปเลย
ผมตามสนอง
เดี๋ยว
ไอ้ยังไม่ไม่ทันได้ทำอะไรไม่ไปเลย ถ้าคนมันจังไรมายึดปิดประตู
ไหน
Avec Revolut, t'as des intérêts qui sont repris sa charge. C'est une petite attention.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว
อะไร
ไอคนเนี่ยไอคนใส่กระโปรงเนี่ยคนใส่กระโปรงเนี่ยอยู่ไหนคนใส่กระโปรงเนี่ยอยู่ไหนผมขอก่อนไม่รู้อ่ะคนใส่กระโปรงอ่ะคนที่อยู่ข้างล่างเออคนที่อยู่ข้างล่างพี่แอปเปิลอ่ะ
อ๋อ ตกใจ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ฝ้ายเห็นอยู่ตรงหน้าคอมมูล่าสุดอะ
โอเคป่ะพี่ไปเลยพี่ไปเลยผมเห็นศพแล้วผมเดินเข้าห้องห้องห้อง โอ ทู อ่ะผมเห็น
อะไรใครอะไรยังไงเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ผมผมโหวตไปแล้ว แน่ใจเนี่ยผมแน่ใจครับ แน่ใจครับเมื่อกี้เพราะผมเนี่ยเพราะผมเนี่ยผมอยู่นี่ใช่ไหมหน้าห้องไอ้เนี่ยกำลังที่มันอยู่ตรงมันที่มันเป็นเสาเทียนอ่ะผมทำ quest อยู่นั้นอยู่ตรงซ้ายล่าง
อ่า
แล้วทีนี้พี่แล้วทีนี้พี่พี่คนที่ผมบอกเนี่ยเขาวิ่งออกมาจากห้อง โอ ทู
อืม
แล้วทีนี้ผมก็ผมก็เออผมก็เดินเข้าไปแบบไปเช็คอะไปปกติใช่ไหมแล้วผมก็เห็นศพแต่มีคนโหวตก่อนโหวตศพก่อนผมเลยไม่ได้โหวตศพ
ศพไหน
ศพคุณยูริ
ศพยูริ
แต่ว่าแต่ว่าศพเมื่อกี้ขึ้นโหวตเจเจนะ
ขึ้นโหวตเจเจไงก็คุณมีคนโหวตเจเจก่อนเพราะผมเดินเข้าไปปุ๊บเจอศพพอดีแล้วผมกำลังจะกดโหวตแล้วมีนี่มีคนโหวตก่อน
แล้วเจเจตายที่ไหน
เจเจ ตายหน้าชีพจร
ชีพจรโอ้
ตายหน้าชีพจรเลยเหรอ
รอเลย
สีสีแดงกับไอ้ Discore กับ Discore ไม่น่าใช่อะเพราะว่าผมเดินสวนกับเขาที่ตรง storage
ใช่ครับ
เอาไปนึงไปนึงไปนึงให้คุณให้คุณกาเลพูดก่อนคุณกาเลพูดได้ไหมว่าทำไมอยู่ตรง โอ ทู อะไรนะใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ต้องไม่ใช่โถไม่ใช่ห้อง โอ ทู เป็นห้องเนี่ยหน้าห้องเออหน้าห้องที่มันแทงน้ำอ่ะแทงน้ำ
อ่ะโอเคคุณกาเลพูดได้ไหม
ก็ boiler room อ่ะ
อ๋อ
พูดว่า
ทำไมกาเลทำไมกาเลไปตรงนั้นแล้วทำไมทำไมทีเจไปเห็นกาเลแล้วกาเลไม่โหวตศพถ้ากาเลตรงนั้น
ตอนไม่ยังไม่มีศพเลยตอนนั้นไปโดดไฟที่ โอ ทู แล้วก็มาทำ quest ต่อที่คอม
อืม
ตอนว่าอะไรนะตอน ไปตรงนั้น
ตอนนี้เขาสืบมาก่อนเรายังไม่มีข้อมูล
ไปโดดไฟ
เขาบอกเขาพูดว่าผมไม่ได้เป็น
ก็มาทำ quest ต่อที่คอม
ศพมันเป็นทับเป็น double kill
ไปโหลดไฟล์อ๋อ คือไปโหลดไฟล์ที่ โอ ทู แล้วก็จะมาทำ quest ต่อที่ boiler เหรอ
ที่ โอ ทู ที่คอมมู
ที่คอม
ยังไม่ได้ลงไป boiler เลย
แล้วตอนตอนเนาะตอนตอน เดินลงมาตอนไม่ได้เห็นหรอว่ามันมีให้โหวตศพอะ
ยังไม่มีเลย
เพิ่งตายเหรอถ้างั้นนะ
เพิ่งไม่รู้อ่ะผมผมเห็นพี่ผมสำหรับในมุมผมอ่ะผมเห็นพี่กาเลตใช่ไหมวิ่งออกมาแล้วผมทำ quest เสร็จพอดี ผมก็เลยเดินเข้าไปเลย แค่สองสามวิเนี่ย เดินเข้าไปเลยแล้วก็เจอศพเลยอยู่หน้าอยู่หน้าบาวเลอร์
ไม่มีใครอยู่หรอวะใครแก้ไฟใครแก้ไฟนะ มีไหมใครแก้ไฟวะ
ฝ้ายแก้ไฟฝ้ายแก้ไฟ
โฮจุน
มีเอ่อมีฝ้ายคุณฝ้ายดูกล้องใช่ไหมแล้วก็มีผมเดินเข้าไปเห็น แล้วก็คุณฝ้ายเป็นคนแก้ไฟ สองคน
โฮจุนเอ้ยแล้วโลโฮจุนได้อยู่ป้าในห้องนั้นหรือว่าตัวปลอม
ผมเพิ่งมา
เห็นนะ
เอ้
ก็ตอนแก้ไฟ
แล้วใครอยู่ในห้องไฟ
ผม เดินเข้าไป
ห้องไฟมีคนหนึ่งนี่ห้องไฟมีสี่คนนะพี่เห็นนะ แต่ตอน
ก็ตอนไฟติดอะผมก็ไปถึงพอดี
อ๋อสีแดงใช่ไหม
อืมก็ไฟติดผมก็เพิ่งเดินเข้าไปอ่ะ
เดินมาจากทางไหนอ่ะ
ผมเดินมาจาก storage
อ๋อ storage โอเคแล้วว่าเดินลายเดียวกับผม
อ่ะอ่ะเดี๋ยวจะโหวตก็ได้หรือไม่โหวตก็ได้หรือว่าจะตบตุ่มมาคุยอีกรอบก็ได้เดี๋ยวพี่ตบให้เพราะว่าเวลามันน้อยอ่ะพี่ลืมปรับเวลาโทษทีโทษที เดี๋ยวพี่ตบให้เดี๋ยวพี่ตบให้
ก็ได้นะ จะได้รีบไป run quest ก่อนเลยนะ
ได้
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
เขาหน่วงเขาหน่วง
อ้าวสั่งงานแหละ
เขาเขาเขายังไม่ได้ดีเบต
คนกาเลขเข้าหลังเถียงวันนี้นะเถียงวันนี้นะเถียงได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ เอาผม
ด่าด่าได้เลยครับ
เรา
ผมผมเป็นหรือไม่ได้เป็นก็เถียงได้ด่าได้
กี่คน
พูดได้เลย
ด่าได้ แต่ว่าด่าอย่าด่าผมพอ
อย่าแรงพออย่าแรง
ขอไปเดียว
ไม่กี่รอบ
ทำลงไปล่าง
อะไรนะ พี่โอเค โอเคขอขอข้อมูลอีกรอบนึงนะ เราเราเราโหวตเขาออกไปแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นโอเคปะ คือแล้วมันยังไม่มีใครเปิดโลเลยอ่ะนี่มันเวลาไม่พออ่ะ โอเค เมื่อกี้อ่ะถ้าตอนที่ศพศพเจเจตายไหนนะปาร์คบอกว่าตายหน้าชีพจรใช่ปะ
อ่าใช่ครับ
หน้าชีพจร ตายนานไหมหรือว่าปาร์คเจอตอนไหน
เอ่อ ตายประมาณสิบวิ
ศพเป็นอะไร
ตกเป็นไวเปอร์
ศพเป็น
โอ้
แปลว่า
โอเค
แปลว่า โอ ทู อาจจะเป็นตัวปลอมก็ได้ถ้าไวเปอร์อยู่กับผมอะ
โอทูเป็นตัวปลอมคือยังไงนะ
ก็ที่ ที่เห็น อ่าใครอะที่เห็นสีครีม
เราปอด
เดินออกมาอาจจะเป็นตัวปลอม
ก็เออไม่แต่ไม่ใช่ตัวปลอมไงเมื่อเมื่อแล้วเมื่อกี้เขาก็บอกอยู่เขาอยู่นี่เขาอยู่หน้าเขาอยู่หน้าคอมมูแล้วผมเห็นเขาเดินผ่านพอดีก็เป็นเขานั่นแหละ
ก็ได้ ผมงงตรงถ้าเขาเป็นเขาจะบอกว่าเขาอยู่ตรงนั้นทำไม
ผมไม่รู้ไง
ก็มันไม่ไม่ไม่เว้ยป้าต้องฟังว่า คือฝ้ายพูดก่อนแล้วว่าฝ้ายเห็นเขาอยู่หน้าคอมมูไง
เออ
แล้ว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 ฝ้ายอยู่ตรงไหนอะตอน report ได้ไม่ได้เดินเข้าไปเจอศพเหรอ
เออตอนแรกอะฝ้ายอยู่ห้องกล้องใช่ไหมที่ใครเป็นคนพูดนะที่ว่าฝ้ายอยู่ห้องกล้องแล้วพอไฟดับอะฝ้าย
ผมผมเป็นคนพูด
ฝ้ายก็มาอยู่ห้องไฟ
อ๋อ
แล้วฝ้ายก็ย้ายมาห้องไฟแล้วฝ้ายก็เดินลงมาห้อง
งั้น
commu เพราะฝ้ายมี quest ตรงนั้น
ไม่คือตอนที่การฝ้ายดูกล้องอะพี่ยืนดูฝ้ายอยู่ไง
งั้น
แล้วพี่ก็กะว่าแบบว่า เออ จะอยู่กับฝ้ายเพราะว่า
กล้องกล้องรู้สึกว่ากล้องจะติดตลอดเวลาเลยนะ
อ่ะใช่ใช่ก็เลยเดินมาดู แต่ว่าเอ่อตอนจังหวะที่ไฟดับอ่ะจะจะพูดให้ไงว่าจังหวะที่ไฟดับอ่ะคนที่แก้ไฟอ่ะ มีฝ้ายนะ มี Discore แต่ว่าอีกคนนึงเข้ามาทีหลังซึ่งโฮจุนบอกเข้ามาทีหลังแต่ว่าในมุมพี่ตอนไฟติดอ่ะพี่เห็นเดินออกจากห้องด้วยกันอ่ะ มีสามคนคือฝ้าย Discore แอปเปิลแล้วก็ฮูจุน ซึ่งแต่ฮูจุนบอกว่าฮูจุนเพิ่งมา ซึ่งในมุมพี่อ่ะพี่ไม่ได้เห็นอย่างนั้น โอเคไหม
จบ เราเรียกเด้อ
ได้ได้
เอางั้นงั้น
ตอนไฟติดผมเข้าไปพี่น่าจะเห็นตอนผมออกมาพอดีนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณทีเจอยู่ไหนอ่ะผมไม่รู้จุดอ่ะ
ทักไอจีด้วยเด้อ
ตอนตอนก่อนตอนหมายถึงตอนไหนครับนี่
อ่าตอนที่ report เมื่อกี้ครับ
ตอน report เนี่ยผมก็ไปเจอศพไงที่ห้องเบลเลอร์
เอ้าเอ้า
ผมเจอศพคุณยูริ
คนเจอศพคือคนทีเจเหรอผมนึกว่าสีส้ม
ไม่
สีส้มไม่ใช่ครับสีส้ม
สีสีส้มอยู่กับใครอะ
สีส้ม เจวี
สีของผมเองครับ เจ วี ครับ เจ วี
ทีวีทีวี
เจวีไหน
สีส้มอยู่ไหนอะตอน report
ตอน report ผมอยู่ห้องแลบเลยพี่
งั้น
แต่ผม
งั้นผมอะมาจากแลบคนที่ผมสวนอะจะมีสีฟ้า แต่ผมไม่เห็นสีส้ม เพราะงั้นคนฆ่าเจเจอาจจะเป็นไม่ฟ้าก็ส้มอะ
อืม
เจวีเหรอเจวีมันติ่มาก
ว่าผมอะเดินไปห้องชื้นนะพี่ ผมมาดูดาวเสร็จแล้วผมก็ลงไปแล้วก็ลงไปอีกห้องหนึ่งที่มันต่อเนี่ยไอห้องนี่ชื่ออะไรแล้วอะ
specimen
ที่ลงมาจากห้องแลบอะใช่
specimen
แล้วผมก็อยู่แถวนั้นกำลังทำ quest อยู่แล้วก็มี report ขึ้น
อืมก็ก็ไม่รู้เพราะคนอื่นอะ
เอ้ย เอ่อศพศพไวเปอร์เนี่ยละลายนานยัง หรือว่าเพิ่งละลายหรือยังไง
เออ นั่นดิ
ก็นั่นแหละมันประมาณสิบวิอะผมว่าเพราะมันยังละลายไม่หมด
สิบ วิก็โอ้โหเดินอาจจะฆ่าแล้วมาวิ่งมาแก้ไฟก็ได้มีส่วนอยู่เหมือนกันนะ
เหรอไม่รู้อะผมว่าไม่
เอาเอาเอาเขาอ่าอย่างอ่าอย่างนี้เอ่อชีพจรอ่ะกล้องมันมองเห็นใช่ไหมฝ้ายฝ้ายเห็นใครบ้างอ่ะฝ้าย
เออ
ก็ไม่เห็นใครนะ
ไม่เห็นเนาะ
ฝ้ายอ่ะดูดูแค่ช่วงช่วงแรกใช่ป่ะ
ใช่ก็ดูที่มา
ดูแค่ช่วงแรกแล้วฝ้ายก็เดินออกมาแก้ไฟ
แก้ไฟใช่ไหมล่ะ ตอนเออตอนมาแก้ไฟ
แก้ไฟแป๊บเดียวแล้วก็ commu เอ่อแล้วก็ฝ้ายก็ลงมา
อืม
commu แล้วก็มีคน report นั่นแหละเพราะตอนนั้นยังตอนเปิดเปิดดูเปิดดูยังไม่มีศพตายเลย
อ๋อ
อันนี้คือยังไม่รู้เลยพี่
มีคนนัวเว้ย
ดูมันนานเลย
อันนี้เรายังไม่รู้เลยพี่ว่าข้อมูลยังไง
แล้วแล้วไม่มีคนเปิดเลยว่าโลอะไรเนี่ยลอยเนี่ย พูดไม่พอดิ อ่ะทำไว้ก็ได้
เก็บไปก่อน
สแกนมีกี่คนนะ
มันเร็วเกินพี่เขาเพิ่งสงสัยกันเสร็จแล้วเวลาไปโคตรไวเลย
สแกนมีกี่คนนะ
สแกนมันต้องมีสองคนอะ เดี๋ยวก่อน
นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะสีฟ้าเหมือนเห็น
โอ้โห เหี้ยตอนหน้าต่อตาเลย แต่ไม่รู้นะว่าชาร์ปชิปเปล่า
ฮ่องกงปะ
ไม่ไม่ฮ่องกงไม่ฮ่องกงไอ้เหี้ยแบบผมแม่งแบบต่อหน้าต่อตาไอ้เหี้ยผมไม่รู้เอ้ยถามก่อนมีใครย้อนข้อมูล
เมื่อกี้ปาร์คอยู่ฮ่องกงฮ่องกงไม่ใช่ล่าสุดที่ที่เห็นกันนะสามคนเราอะ
นี่ไง
ก็สีแดงเนี่ยสีแดงเนี่ยแล้วสีฟ้าเพิ่งเข้ามาแล้วก็ออกไป
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมถามผมถามดีกว่าใครอยู่ห้องคอมมู
สีแดงกับกับฟ้าเพิ่งออกมาด้วยกัน คือสีฟ้าเข้ามาทีหลังตอนผมดาวน์โหลดเสร็จ แล้วตอนเหมือนท่อผมเห็นใครเดินไปตรงท่ออยู่
สีแดงอ่ะสีสีสีแดงสีอะไรวะสีแดงบอกว่าเห็นผมใช่ป่ะเดินเข้ามาแล้วเดินออกอะ
สีฟ้า ไม่คือผมมาเห็นสีฟ้าสีฟ้าเข้ามา คุณใช่ไหมล่ะสีฟ้า
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละคือผมดาวน์โหลดเสร็จผมก็เดินเข้ามา แล้วทีเนี้ยตอนผมเดินไปเหมือนผมเห็นขาใครตรงท่ออีกคนหนึ่ง
ใช่ป่ะ
มีคนตายแล้วเหรอ
ใช่ป่ะคุณคุณเห็นคุณเห็นเหมือนผมใช่ป่ะไอ้เหี้ยถ้าถ้าคุณเดินมาคุณอาจจะเห็น แล้วเขาหมุดท่ออะ
เห็นแต่ผมไม่แต่ผมไม่รู้ว่าใครไง
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วแล้ว
เอาแบบ เอาแบบนี้ก่อน
เออไฟ ไฟไฟเดินมาจากขวาเหรอ ในกล้อง
ไฟเดิน ฮะ
ไฟไฟอยู่ไหนตอนนี้
ไฟอยู่ไหน
ไฟตอนเพราะว่าตอนเนี้ย ตอนนี้เลยคืออยู่หน้าห้องไฟ
อืม
มีมีคนพูดได้ไหม
มีคนพูดได้ไหม
ทีเจ
ใช่เหรอ
ทีเจไฟเดินวนรอบวนวอดวนวนรอบทีเจอยู่
เอ้ยไม่ใช่ผมนะผมผมไอ้นี่อยู่ ผม เอ เอฟ เค อยู่ผมผมเพิ่งมาเนี่ย
ก็อยู่ทีเจ เอ เอฟ เค อยู่หน้าห้องแลบไง
ไม่ผมอยู่นี่ ผมอยู่หน้า ผมอยู่ในห้องไอ้นี่เลยไอ้ห้องห้องห้อง
ห้องอะไร
ห้องประชุมเลย
อ๋อห้องประชุม
เลย
โอ้ยห้องประชุมเลย
ห้องแรก
เอาแล้ว
ห้องประชุม
ไฟเห็นทีเจอยู่หน้า
จะบอกนะตัวปลอม
ไฟเห็นทีเจอยู่หน้าห้องแลบ
จะบอกนะตัวปลอมเหมือนที่อยู่ตรงนั้นอะ
พี่เห็นฝ้ายในกล้องอะพี่ดูกล้อง
ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นผมเปิดได้นะเอาเอาจริงอะผมเห็นนะว่าคุณปุยฝ้ายเขาโดดข้าวแล้วโดดท่ออะผมเปิดเลยนะ
ไม่ ไม่ไฟมีสแกน
มีใคร
สแกนไปยัง
มีใครพูด
สแกนไปยัง
สแกนแทนใครมีสแกนบ้าง
ยังไม่ได้สแกน
โอเคเดี๋ยวดูปุยฟ้าสแกนว่ามีจริงหรือเปล่า
มาเลย มาเลย เพราะว่าฝ้ายอะเดิน
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราไปฆ่า
ใคร อยู่นะห้องแลบเลย
เอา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 ตอนนี้ก่อนเอาตอนนี้ก่อน ถ้าคุณฟ้ามีสแกนอ่ะ แล้วแล้วตอนนี้มีใคร move ให้ใครกันบ้าง ให้ใครได้บ้าง ตอนนี้นะตอนนี้
ห้องห้องจำได้ว่าห้องกล้องอ่ะสสีฟ้าจำได้ไหมว่าห้องกล้องเราเดิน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 ไปสามคนอ่ะมันจะมี เจ วี ใช่ไหมสามคน แล้วก็มีสีฟ้ากับผมแล้วคุณปาก็อยู่ห้องกล้อง แล้วเดินลงมาเราเดินลงมาปุ๊บผมมาทำ quest อยู่บอย boiler ใช่ไหมแล้วเจผมก็เดินมาเจอ เจ วี
ห้องกล้อง
เออก็ไม่ตอนแรกผมเห็นคุณปาก็อยู่ห้องกล้องตอนแรกอะ
ไม่รู้ตอนพี่มาไม่มี
เออตอนแรกเขาน่าจะเดินไปแล้ว
ปาร์กอะคือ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 คุณปาร์กอะตอนแรกเขาอะเดินเดินตรงทางเดินเสร็จแล้วเรามาที่ทิ้งขยะแล้วเราก็เดินออก ผมอะเข้าไปที่ห้อง commu ผมเห็นสีแดงอะกำลัง commu อยู่แล้วผมเดินออกมา ผมเห็นคุณปุยฝ้ายเขาจะฆ่าแล้วก็โดดท่อเลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าคือชามชิปเปล่า
ไม่ใช่ชาร์ปจิตมันก็มีหายตัวได้นะ
ใช่แต่แต่คือแต่คือตอนนั้นคือแบบเขาคือปุยฝ้ายเขาฆ่าแล้วโดดท่อเลย
ในกล้องใช่พี่เห็นเขา
แต่ว่าคุณปุยฝ้ายเขามีสแกน
ใครดูชีพจรไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฝ้าย
แต่คุณฝ้ายเขามีสแกนนะ
นะฟัง ฝ้ายก่อนนะ ฟังฝ้ายก่อนนะ
คุณฝ้ายเขามีสแกน
เริ่มเกมมา เริ่มเกมมาฝ้ายเดินออกมาพอพี่แอปเปิลใช่ไหมที่หน้าห้องแลบมาที่หน้าห้องแลบอะแล้วพอไฟติดอะไฟติดอะคือพี่แอปเปิลหายแต่ฝ้ายไม่รู้นะว่าหายไปไหนอันนี้ฝ้ายแค่พูดเฉย
ไม่ไม่พี่ยันพี่ยัน
แล้ว
เอ เอฟ เค อยู่เพราะว่าพี่จะต้องปิดพี่จะต้องดูว่าพี่จะต้องปิดไมค์ใครบ้างไง
อ่าอ่าแล้วทีเนี้ย
โอเค
พอไฟติดอ่ะเออพี่แอปเปิลหายแล้วทีเจอ่ะทีเจอยู่ตรงหน้าห้องแลบเลยตอนไฟติดอ่ะแล้วไฟก็เดินวนทีเจอยู่งั้นวนไปวนมาวนไปวนมาแล้วไฟก็เลยเดินมาห้องเดินมาห้องกล้อง
แต่ ทีเจบอกว่าทีเจ เอ เอฟ เค นะ
หมายหมายถึง quest
ทีเจอยู่ห้อง
หมายถึง
ออฟฟิศ
เออ
อ่า
ยังไงกันแน่
หมายถึง
สแกนเลยงั้นก็ให้เขาสแกนเลย
เฮ้ย
มีสแกนนะยังไปโหวตเขาอีก
งั้นก็ให้เขาสแกนเลย
รอให้เขาสแกนก่อนเดี๋ยวใจร้อน
ให้เขาสแกนก่อนพี่ใจเย็นพี่
เนี่ยแล้วใครแล้วใครไปนัวสามวะ
ไม่ใช่กูแล้วดึกอะไม่ใช่กูแล้วดึกอะ
ถึงก็จบแล้วเอาไปนี่ใช่ไหมเฮ้ยไปทำไมเรา สามสิบวิ
ว่าสีอะไร
สีดำเนี่ยใครมีอีกไหม
โอ้ยสแกนมีสองคนใช่เหรอแล้วอีกคนหนึ่ง
แสดงว่าอีกคนนึงนะตายไปแล้วไม่ถูกสักคน
ไอ้
เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับ
แล้วฆาตกรมี เอ้าไม่ไม่ไม่รู้ว่าฆาตกรมีสามคนก็นึกว่ามีสองคนโอ้โห
อิมสามอิมสาม
ไม่แล้วแล้วแล้วทำไมแล้วทำไมแล้วทำไม